สวัสดีครับ เบิ่งเอาอาวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศครับ ออกหมายธรรมชาติ เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันเลยนะครับ ว่าหมายธรรมชาติจะเป็นยังไง เมื่อคืนฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตก ก็เลย ได้จังหวะมาลอง ล่าไอช่อนดูอีกสักทีหนึ่งก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวนายพรานเรากำลังเตรียมตัวอยู่ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวลองเปิดดูว่าหลังจากฝนตกไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวนายพรานเรา ล่า นี่ครับ นายพรานเราเดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อคืนนี้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ คลองยาวมากเลยนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ จะได้บอกตำแหน่งถูกนะครับ หลังจากที่ เงียบไปนานนะครับ เกี่ยวกับ การเช็ค พื้นที่นะครับ เช็คหมายนะครับ ก็วันนี้มาเปิดหมายให้นะครับสำหรับ ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็สำหรับนายพรานหลายๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบหมายธรรมชาตินะครับ ก็ มาเปิดหมายให้อีกรอบนึงนะครับ เป็นหมายคลองธรรมชาติ นะครับ ตามที่เห็นเลยครับ ก็ อยู่ตรงนู้นก็จะมี นายพรานอีกท่านหนึ่งนะครับ คนละแก๊งกันนะครับ มาเจอกันนะครับ ก็ลองเช็คดูแล้ว นะครับ อันนี้นายพรานเรา เคาะสนิมนะครับเคาะสนิม หลังจากที่ไม่ได้เคาะสนิมมานาน ไม่รู้จะหมู่หรือจ่า ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่มีแวว
ไม่มีแววหรือแววไม่มี <laughs> นะครับ นะครับ
ยืนข้างหลังสิ
นะครับ ต้องให้เวลา นายพรานเราเช็คนิดนึง เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกแรงนะครับ ระดับน้ำก็ขึ้น ปลาน่าจะ ออกดีอยู่ เดี๋ยวตามมันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงบ้างเนี่ย
ยังไม่กัด
ฮะ
ยังไม่กัด
ไม่กัดเลย เอาอะไรเปลี่ยนศูนย์
เนี่ยเป็น นี่ครับ
อะไรอ่ะคืออะไร
เหยื่อใต้น้ำ
เหยื่อใต้น้ำ
ครับ
จะ work ปะเนี่ย
จากที่เราลองผิวน้ำมาแล้วมันไม่กัด แต่ว่ามีตัวขึ้นอยู่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นใต้น้ำ
เปลี่ยนสูตรครับเปลี่ยนสูตร หลังจากที่ มีการผิดสูตร เปลี่ยนสูตร
มาดูกันนะฮะว่าจะติดปลาหรือติดตอนะฮะ
มีเคย พี่เขาบอกว่าเขาเคยเล่นโลกว่าๆไปมันหลุดนะครับเขาก็มาตามเหมือนกัน เราก็มาหานะครับส่วนพี่เขามาตามเขาบอกว่าเขาจะมาตาม หลุดอยู่แถวเนี้ยครับ โลกว่าๆหรือ2 โลไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วที่พี่เขาบอกนะครับพี่เขาเดินตีฝั่งนู้นครับ พี่เขากำลังหาตัวไอ้ที่มันหลุดอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าเราอะ ไม่ได้มาตามหา <laughs> เรามาเปิด ดูว่ามันมีไหม ตามกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้เบิ่งเอาอาวครับ วันนี้ บรรยากาศเย็นๆนะครับสบายๆนะครับกับหมายธรรมชาตินะครับ เช็คอินได้นะครับตรงไหนใครอยากมานะครับเดี๋ยวแจ้งที่กัดได้นะครับตามมานะครับพักผ่อนนะครับไม่ต้องเสียตังค์ สบายๆครับทริปนี้นะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ลงบ่อเลี้ยงครับ ก็เอาบ่อธรรมชาตินะครับอาศัยว่าพักผ่อนไปด้วย พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสายธรรมชาติสายชิล ไม่ต้องใจร้อนครับค่อยๆเช็ค สำหรับ พรานนะครับหลายๆท่านนะครับถ้าสนใจหมายธรรมชาติก็ ถามมาได้นะครับสอบถามมาได้ เบิ่งเอานะครับพร้อมนำเสนอนะครับหมายธรรมชาติหลายๆที่นะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าลุ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ลอง เช็คดูอยู่นะครับ กับหมาย ธรรมชาติว่าจะเป็นยังไง นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับก็จะพยายามหาหมายธรรมชาติใหม่ๆนะครับมาให้นะครับมาให้ สำหรับนายพรานที่คอยติดตาม เป็นกำลังใจให้เบิ่งเอานะครับจะได้ติดตามกันไปแล้วก็จะได้หาที่ ออกหมายด้วยพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ครับ กว้างนะครับ ยาวมากเลยนะครับ สุดหูสุดตานะครับ เป็นคลองลัดเข้าตาม หมู่บ้านนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ซึ่งระดับน้ำก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ สำหรับมือเพชฌฆาตนายพรานนะครับ สามารถลองพิสูจน์ฝีมือได้เลย ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ติดตาม เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับเบิ่งเอาอาวของเรานะครับ กับ EP นี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราก็จะคอยหา แหล่ง หมายธรรมชาตินะครับ มาคอย นำเสนอให้นะครับสำหรับคนที่สนใจและชอบธรรมชาตินะครับ ความท้าทายนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเรื่อยๆครับเบิ่งเอาอาวของเรา นานยังครับเนี่ยมาตก ไอ้ที่ว่ามันกัดรอบที่แล้วอ่ะ อ๋อ น่าจะไปที่อื่นแล้วมั้ง เหรอ กิโลครับรอบที่แล้วที่มันกัดไป โลกว่าใช่ไหม ใหญ่กว่าแขน อ๋อ ได้ที่ไหนครับ2ตัวเมื่อวาน อ๋อ โลกว่าไหม อ๋อ2ตัวโล พอดี คุยกับพี่เขานะครับที่มาตี 2-3 วันที่แล้วเขาบอกได้ไป2ตัว นะครับ ก็ยังมีขึ้นอยู่เรื่อยๆ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ หมายธรรมชาตินะครับ เบิ่งเอาเป็นไงบ้างเนี่ย กัดไหม
ไม่กัดเลยนะแต่ขึ้น
น่าจะเป็นเพราะฝนเมื่อคืนนี้เปล่า ฝนเมื่อคืนนี้นะมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยว EP หน้าอย่าลืมนะครับ คอยตามเบิ่งเอา ว่า จะเป็นยังไงนะครับ กับหมายธรรมชาตินะครับ มี ส่งสัญญาณเล็กน้อย
ไม่รู้ปลาหรือคนไม่รู้
<laughs> เดี๋ยว รอบหน้าเบิ่งเอาเราก็จะพา ดูไปเรื่อยๆครับ เกี่ยวกับหมายธรรมชาตินะครับ มันมี ตรงซอกในซอกนู้น
ต้องวัดดวง
เดี๋ยวรอบหน้านะครับเจอกันอีกทีหนึ่ง EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ช่อนขึ้นมาให้เห็นให้ได้นะครับ รอบหน้า วันนี้เราลองมาเช็คดูนะครับหมายตัวนี้เราไม่ได้ น่าจะไม่ได้มานานแล้ว ก็เลยมาเช็คดูเพราะว่าเมื่อวานฝนตกช่วงเย็น ก็เลยมาตามดูอีกทีหนึ่ง แต่ช่อนเยอะนะครับช่อนมีเยอะอยู่
แต่ว่าไม่กัด
แต่ไม่กัด น่าจะได้น้ำใหม่เมื่อคืนนะครับฝนตกได้น้ำใหม่เมื่อคืนนี้ ก็เลยเงียบๆไป เพราะอาหารน่าจะเยอะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ ก็เลยไม่สนใจ เหยื่อปลอมที่เราหลอกมา <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับ
แป๊บนึงฮะ
ดูสถานการณ์แล้วเป็นไงบ้างเนี่ย โอเคไหม ครับเดี๋ยว วันนี้นะครับเบิ่งเอาเราก็น่าจะทริปนี้น่าจะจบประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว รอบหน้าเรามาตามกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องให้เวลาไอ้เจ้าช่อนหน่อยหนึ่งนะครับหมายธรรมชาติค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ ต้องอาศัย
ดวง
ความอดทนแล้วก็วัดดวงด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าไงพาน นายพานว่าไงเนี่ย บอก แฟนเพจเลยดิบอกผู้ติดตามหน่อย
ก็ สำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ เป็น
ช่องอะไรนะ
ช่องเบิ่งเอาอาวครับ
ก็มีสาระ หลายๆอย่างนะครับให้ติดตามนะครับ ก็มีหลายๆเรื่องนะครับผ่อนคลายรีแลกซ์กันไปนะครับ ตามภาษาเบิ่งเอาๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ใช่ไหมนายพัน
ใช่ครับ
EP นี้เดี๋ยวเรา เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคอยติดตามกันไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ